พี่ ขอโทษอีหลีที่โสเพณีเป็นเมียของอาย อายคงสั่นขอน้ำหลายๆขอให้โตอายอภัยน้องแน่ คันน้องตายจากคันที่น้องฝากเห็นให้น้องแน่ อยากเมื่อบ้านไปหาพ่อแม่บ่ยังแท้ๆงามตามี
รีบๆเข้ากลุ่มนะครับผม
เจ็บปวดอีหลี น้ำตาเมียพี่แทบ กินโลกลายจากกับเป็นอย่าง เป็นโส
วันนี้อยู่ในกลุ่มแล้วขอบพระคุณครับ
เพณี ถือไอเสียบ้านถือจองจำ โตน้องเลยต้องคลำในการที่ทำอภัย
กำลังหนาวครับพี่น้องชัยภูมิ
นะ พี่ ขอโทษอีหลีที่โสเพณีเป็นเมียของอาย อายคงสั่นขอน้ำหลายๆขอให้โตอายอภัยน้องแน่ คันน้องตายจากคันที่น้องบาปเฮ็ดให้น้องแน่
พี่ครับหน้างาน ร้านค้าเยอะเลยนะครับผม
อยากเมื่อบ้านไปหาพ่อแม่บ่ยังแท้แท้งามตาเมียอายคงตายแท้บ่ยังอีหลี
เดี๋ยวจะพายายไปเบื้องหน้างานครับผม ไอเนี่ย
งามตาเมียพี่
โอ้โห
ลา ก่อนเลย
วันนี้เล่นอยู่ชัยภูมินะครับผม ไออีก ข้างเสลียด ไอกันไอแท่นกันนะเดี๋ยวไอ้ปล่อยอันเดี๋ยวไอ้ปล่อยแท่นเองมึงไอ
เอาหมอนใบไกลเอาได้มัน
ใบเก่า
เก่า
ไม่ใช่ว่าใบไก่
ไม่เก่านะครับผลงานเพลง
ลงเฮเดอร์ลงเฮเดอร์ นี่ครับมาล่อหลายแล้วครับหน้าเวทีเขา ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องเปล่ากินถ้าถึงอีก ไม่ตำหงสู้กิน บอกเดี๋ยวตำหงสู้กิน ของน้ำไหลอยู่ บรรยากาศ เอาไล่สดขายบัตรหายเนี่ย ว่างป่ะนี่ แต่งหน้าย่ำเลย พอทายเนี่ย หาหมองตั้งกันได้ไหม
แป๊บนึงนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมหาหมองตั้งให้
มันอยู่น้ำหลอดไฟนั่นแหละแต่ว่าข่อยบ่หลอดไฟขาดวะ
หาหมองตั้งก่อนครับ หน้าฉดๆเลยวันนี้ เขาเพิ่งมาหอดกันนะครับพี่น้องเพิ่งมาหอด วันนี้เล่น3 ทุ่มถึงตี 2นะครับ เวลา3 ทุ่มถึงตี 2ครับ นาสดได้เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูด้วยนะครับ เพิ่งกินข้าวแล้วครับเพิ่งมาหอดช่วงประมาณทุ่มนิดๆครับผม เดินทางเข้าไป ที่มาสานิดนึงกะเพราะว่าเขาไปจอดนะครับไปจอดเพื่อเปลี่ยนรถเป็นคันเดิมคันม่วงคือเก่านะครับ แจ้งครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้ EP ที่72นะครับผม EP 72สวัสดีครับรออยู่หน้าเวทีแล้วจ้าขอบคุณครับผม สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้นะครับผมมื้อนี้จังหวัดชัยภูมิครับวันนี้หล่อมากขอบคุณครับบ้านพี่น้องเลยนานหัวจะตื่นเนี่ยก็ รอละบอกนะครับ เดินทางยาวๆกันไปเลยนะครับผม เดินทางประมาณ11 ชั่วโมง ครับ เดินทาง11 ชั่วโมงตั้งแต่งานเมื่อคืนนี้นะครับผมเมื่อคืนนี้อยู่นนทบุรีครับนนทบุรีมาชัยภูมิครับมาพี่น้อง เพิ่งเข้าไปจอดเฮ็ดธุระจอดเปลี่ยนรถเปลี่ยนของใหญ่น้ำมันจากเครื่องนี้ไปอีกรถหนึ่งอีก ก็สดๆอ่ะพี่น้องนะครับผมวันนี้เดินทางกันยาวๆนะครับกว่าจะมาถึง นะครับผมมื้อนี้ พวกเขาก็สิมาถึงนะครับผมเมื่อมาทำการแสดงเต็มที่คือเก่ามื้อนี้นะครับ EP ที่72นะครับผมรับชมวันนี้ ที่ชัยภูมินะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ รอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณนะครับใครเข้ากลุ่มแล้วนะครับผมผู้ใดเข้ากลุ่มแล้ว บอกได้ด้วยนะครับสวัสดีลูกชายสวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยนอนหน่อยพี่น้องซิวขึ้น อยู่นี่ไม่นั่งเครื่องมากับพี่โอจะได้ถึงไว พี่น้องผมได้ห้องมาไหมครับผมได้ห้องแล้วก็บ่อยากถิ่มครับ ผมได้ห้องแล้วอันอาจารย์ปุ๊กับ พี่ต้อมกับ อาจารย์ปุ๊เพิ่น ยกห้องให้ครับ นั่งจนเมื่อยก้นแม่นครับ เมื่อยเบิร์ดสุขุสุคนนะครับแต่ว่าเวลาเขามา on stage มาออกหน้าเวทีเขาก็เต็มที่ให้ทุกคนคือเก่าครับ อากาศมื้อนี้ต่างกันกับเมื่อวานอย่างครับ นะครับ เมื่อวานนี่ผมนึกว่าสิหนาวพี่น้องผมเลยใส่เสื้อตัวนั้น แล้วพอที่เอาไปเอามาป๊าดที่โท ฮ้อนบักคักแต่ว่ามื้อนี้ผันหนาวบัดนี้ สิตัดใจ เครียดให้เจ้าของเอาหายอยากผูกคอตายมันแล้ว เล่นที่วันนี้นะครับผมวัดลาดบูรณะนะครับผมตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับผมมื้อนี้ ได้รับชม2วันเด้อพี่น้องเด้อกดคลิกลิงก์ข้างล่าง129 บาทรับชม2วันนะครับวันนี้วันที่4ที่ชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็มื้ออื่นนะครับบ้านตาเพียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ขนาดไม่แต่งหน้ายังหล่อสุดๆแม่นบ่ครับ หน้าบ่คันแต่งนี่ครับผมหน้าบ่คันแต่งบ่ได้ทายังจักอยาก นอนอย่างเดียวครับ แม่ซื้อแล้วลูกขอบคุณครับ ซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเพื่อให้กำลังใจเฮานะครับมื้อนี้เฮาเล่นแล้วเฮาก็สิเดินทางเข้าไปขอนแก่นครับ วันนี้อากาศเย็นบ่เย็นครับมื้อนี้อากาศเย็น เมื่อวานนี้ผมคิดว่าสิหนาวโอ้ยร้อน <laughs> แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าสิร้อนพันหนาวบัดนี้ แต่ละคนพี่น้อง แต่ละคนขืดขาดขืดขาดน้ำดังน้ำคอเบิด นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมอากาศเปลี่ยนแปลง ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม EP 72รับ 72รับชม2มื้อนะครับผมรับชม2วันเลย นี่นะครับผมรับชม2 วันเลย วันที่4นะครับผมอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับผมแล้วก็วันที่5อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้หนาวไหมลูกที่ชัยภูมิที่ชัยภูมิมาเย็นๆครับผมตอนนี้เย็นๆ ดูแลสุขภาพด้วยได้ครับผม แต่ละคนตอนนี้คนอยากหานั่งกินเขากินน้ำนะครับคนเพิ่งมาหอดนะครับ ขอนแก่นร้อนเจ้าวันนี้แมนบอกครับ วันนี้ทำการแสดงนะครับผมวันนี้ใครรอมิวสิค ก็เห็นได้ ได้ครับผม วันนี้สำหรับใครที่นะครับผมสำหรับใครที่รอ musical นะครับผมโชว์ musical ก็กลับมาแล้ววันนี้นะครับผม นอนในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับผมขอบคุณนะพี่น้องเด้อ นะครับ อีกจังน้อยเขาก็สิเป็นต่อคิวแต่งหน้าแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเริ่มทำการแสดง3 ทุ่มครับ3 ทุ่มตรงไปต้นไปถึงตี 2นะครับ5 ชั่วโมงเต็มอิ่มเลยครับวันนี้ มาเด้อพี่น้องนะครับ ซิวเคยไม่ได้ไปหาหมอหนาหมอน้อลูก มันไปหาหมอหนาก็เกินขึ้นเราครับเพราะว่า แต่งหนาซุมือครับ แต่งหนาซุมือ แบบว่าตั้งแต่ประมาณ4 โมงแลง ลากจนฮอดตี 3ตี 4อะไรสินะครับ แล้วก็เติมหนาระหว่าง ขึ้นตลอดนะครับผมเติมหนาระหว่างก่อนขึ้นตอนขึ้นก่อนขึ้นนะครับผมมันเขินคือเราครับทุกคน อยากไปเจอจังเลยลูกชุมแพ ได้ครับผม เพิ่งกินเขาเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งกินเขาเมื่อกี้ ก็พี่ไก่ โอ้นี่คือโทรศัพท์
แก้วแก้
เพิ่งกินเขาเลยนะครับผมเพิ่งกินเขา
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้คุยเก่งแล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้คุยเก่งแล้วเนี่ยยูรีนี่
ขอบคุณครับ
เริ่มชวนคุยเริ่มพูดจักหยอกพูดจักทักทาย FC พูดจักเอาหยอกเอาแย่ไปแล้วซึ่งมัน
<laughs> มื่อนี้เพื่อนจากเพื่อนรับบทเป็นนั่น คนรับกลางเต็นท์ ครับเพื่อนเป็นคนมาหอดก่อนเพื่อนก็ต้องกางเต็นท์ด้วยถ่า นะครับ ตรงนี้ที่ชุมแพเด้อครับอยู่ชุมแพ อยู่ขอนแก่นเฮานะครับ เจอกับไอ้แน็กยังลูกเจอแล้วครับผมแต่ว่าไอ้ไปแต่งหน้าครับ เพื่อนไปแต่งหน้าผมก็ต้องไปแต่งครับ ไม่ได้ขึ้นเร็วยังไม่ถึงคิวแต่งหน้าจริง คิวผมมาที่แรกก่อนมูครับผมก่อนมูแต่ว่า บัดที่นี่ มันมาหอดสายครับมาหอดเลทประมาณ2 ชั่วโมงแบบ ก็เลย ให้เพื่อนแต่งก่อนซะผมก็เลยกินเขานะ สวัสดีนะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องด้วย129 บาทรับชม2 มือ129 บาทรับชม2 มือครับ ต้องล้างหน้าให้สะอาดจริงๆนะสะอาดผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ล้างหน้าสะอาดแห้งครับ ล้างหน้าสะอาดมากที่สุดเลยนะครับผมเคียนสิ่งกระปุกหนึ่งในใส่ได้ไม่เกินพอ3 มือ เพราะว่าการแต่งหน้าแบบมันหนาเนาะครับผมเช็ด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 ตั้งกระดาษเปียกอีก เกินประมาณ10 กว่าแผ่นนะครับ แล้วก็ล้างหน้าอีกประมาณ2 รอบอย่างหน่อยก่อนฉีดบำรุงหน้าครับผม ชุบเปียก วันนี้อยู่ในกลุ่มเนื้อแม่ครับผมวันนี้อยู่ในกลุ่ม EP ที่72ครับผม EP 72ครับ เคยเห็นที่อยู่ที่อำเภอกรเจริญขอบคุณครับ 4 ธันวาคมนะครับผมวันนี้ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับผม เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมหรืออยากมาเบิงครับพี่น้องอยากมาเบิงกะ ฟ้าวมาเด้อพี่น้องมาจับจองที่นั่งมาซื้อบัตรจองตั๋วจับจองที่นั่งนะครับ ได้อยู่หน้าแห่งได้เบิ่งศิลปินใกล้ อีหลี อีหลีแมนครับ แห้งอยู่ใกล้แห้งเห็นสัตว์ แห้งได้หยอก อีหลีครับ แห้งได้อยู่น้ำ นะครับผมแห้งอยู่ใกล้แห้งแบบได้เห็นศิลปินตัวเป็นๆแบบ ซ้ำเอื้อมมือครับ ได้เลยนะครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้หมองไหนนะครับผู้ใดอยู่ใกล้หมองไหนก็ ไปหาหมองนั้นนะครับ บักหลายนี่
ขายบัตรเลย
เพิ่นแต่งหน้าแล้วไปอะไร
พี่72เอาไปให้
เมื่อวานไปหาน้องยูริตัวจริงหล่อน่ารักมากขอบคุณครับโอ้ อยู่เกาหลีเบิ่งทุกรอบที่ไลฟ์สดจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ วันนี้ EP 72นะครับผมสำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลเบอร์ซีว่าอัน อยู่เขาว่าน้ำเพียแต้วเอาคือบ่ไลฟ์สดให้เบิ้งคือบ่ไลฟ์สดให้เบิ้งนะครับแต่ว่ารอบพี่เพิ่นไลฟ์อยู่ในกลุ่ม EP 72นะครับ EP 72นะครับผม EP 72มาเสียเขาไปในหน้าเปียกไส้อ๋อเพิ่นคือบ่ไลฟ์สดจักเทื่อบัดนี้ เพื่อมาที่นี่ เพิ่นจังไปไล่อยู่ในกลุ่มแล้วเอาสิครับผมก็เลย มาบอกข่าวพี่น้องมื้อนี้นะครับ มาบอกพี่น้องว่า EP 72ได้รับชมมื้อนี้นะครับผมที่จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ตำบลบ้านยางนะครับ รับชมมื้อนี้ปุ๊บแล้วก็ได้รับชมฟรีอีกพรุ่งนี้นะครับผมสุดคุ้มแล้วนะครับ มาครับผมซื้อบัตรจองตั๋วเขามาให้กำลังใจกันนะครับหนึ่งบัตรหนึ่งใบหนึ่งกำลังใจให้กับศิลปินและก็แดนเซอร์และก็บุคลากรโตเกียวมิวสิกเนาะ วัดลาดบูรณะนะครับผมวันนี้ตำบลบ้านยางครับ สวัสดีค่ะเรียน มันเหมือนอยู่ในโรงเรียนนะครับพี่น้องอยู่ในโรงเรียน เพราะมันติดกันเลย มานะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับ แม่ขอสองใจโนลาสองอ๋อ หลับตรง สวัสดีครับน้องยูริสวัสดีครับ สวัสดีพี่เดชด้วยนะครับ หนาวบ่บักลา จะหนาวอยู่ครับผมหนาวอยู่ แสดงที่ไหนครับยูริวันนี้ที่วัดราชบูรณะนะครับผมตำบลว่านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ จะเจอหนูที่ตลาดรวยทรัพย์ขอบคุณครับ EP 72นะครับพี่น้อง EP 72รับชมมือนี้นะครับก็มืออื่นวันนี้อยู่ที่ชัยภูมิแล้วก็พรุ่งนี้อยู่ที่ขอนแก่นชุมแพนะครับ ว่าสิพักน้องยุริมาใจอ่อนอีกแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ วันนี้มาแบบหน้าสดๆเลยนะครับผมไม่ต้องตกใจแล้วพี่น้องเนอะอาจจะเห็นผมออกกล้องแบบว่าแต่งนงแต่งหน้าอหย่างแต่ว่ามือนี้แต่ว่ามือ ธรรมดาผมก็บ่แต่งหรอกครับ เพราะบ่ได้ไปเสยผมบ่แต่งจ้าเถื่อ สวัสดีครับผม ยูริลำลึกชัยภูมิอย่างนะ ชัยภูมิบอกสำเนียงแบบ บอกเป็นบ่น้อยจ้าชัยภูมิชัยภูมิเพิ่นว่าจังไหนครับ <laughs> เพิ่นบอกเป็นสำเนียงจังไหนเนาะต้องเอื้อนผู้ชินจังมาแล้วเดี๋ยวนี้ครับ ที่เราในกลุ่มแล้วนะแล้วนะคะขอบคุณครับ คนแล้วพระจำไปแต่งหน้าก่อนผมแล้วมาที่นี่ผมขึ้นก่อน <laughs> ผมต้องไปนั่งต่อคิวด้วยนี่นะครับสั้นผมไม่ได้แต่ง <laughs> หน้าสดก็รอครับผมคุณครับโอ้ เจ๊พงหนาวไหมลูก เย็นๆแล้วครับแต่ว่าเดินมาผมมาหนาวแน่นอนครับ ครับ เดี๋ยวผมเขียวไปฝากพี่เบนแล้วนะผมจะไปอันต่อคิวแต่งหน้าสั้นผมจะไม่ได้อันแต่งครับ ขึ้นเพลงแรกครับถึงเพลงแรก ไอ้เพื่อนจะไปว่า